เลยครับอ๋อวันนี้อยากเสพมีมากเลยอ่ะหัวเราะจะกราบคำเลยมูฮ่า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 อืมเปิดมาด้วยพนมคนนี้ But what the hell, boy? No reaction ใช่ใช่ถ้าผมเป็นหวัดปืนผมจะหัวเราะยากเป็นพิเศษ <laughs> เอาเอาหัวเราะจ้อย โอ้ เฮ้ย สาวเล่นเบส โอ้ยยา น่ารักจัดอะ เออ คุณหลอกดาวอืมเกือบเกือบกลายเป็นลาอูซะแล้วอ้ายกำลังกินข้าวเหรอจ๊ะ
บอกยายเร็ว
เฮ้ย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 
ไม่บอกยายว่าหายไวๆเร็ว
ยายหายไวๆนะ
เพื่อนที่โรงเรียนสอนมาแน่เลยอ่ะใช่ไหมน้องโอ้ยกูเป็นหวัดกูหัวเราะได้ไงเอาไปแสนฉาไปน้องเอ้ย <laughs> ยายเห็นคลิปนี้เขาจะแบบโอ้ไอหลานคนนี้มันได้ยายจริงๆ <laughs> กูเห็นหน้าแล้วเสียโป้เหรอเอาจริงดิ
ไอ้เดรัจฉานเศรษฐีโป้เศรษฐียาจก พจน์ล่วงของข้าพเจ้านั้นมีมากเหลือล้นจนสามารถทับพระบิดาของท่านสิ้นชีวาได้
เสียโป้เสียกำบลอเงินกูทับทับ <laughs> ดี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 เว้ยเอามาแปลเป็นภาษาที่สุภาพขึ้นดีดีดีอะไรนี่ไมครับเหรอชุดเกาะชุดเกาะโซ่ ฮะ ฮะ เฮ้ย ชุดเกาะโซ่ในชีวิตจริง อืมใส่แล้ว <laughs> เตรียมพร้อมไปบวกกับซอมบี้ได้เลย ว่างวิ่งหนีซอมบี้ไม่ทันอะถ้าแบบ real life อะเออนี่นะครับใครอยากใส่ชุดเกราะโซ่ในชีวิตจริงดูชายคนนี้เอาไว้ มันยากลำบากขนาดไหนกว่าที่คุณจะเท่ใน Minecraft เมื่อคุณถามเพื่อนใน Minecraft ว่ามึงมีของให้กูเปล่าแต่มันบอกว่าไม่มี และสิ่งที่มันเอาออกมา โอ้โหเก็บอะไรไปบ้างวะเนี่ย โอ้โหนี่มัน โอ้โหโอ้โหโอ้ยชุดเกราะเพชรโอ้โหโอ้โหดาบดาบทองเอาเออเอาให้หมดเอาเอาลงลาวาหมดเก็บไม่ทัน โอ้โหโอ้ไอ้นกหูก็มีไก่ย่างก็มี โอ้โหฮะ วัดแต่ ไอ้พวกอมของเอ้ยผมรู้ว่าจุดจบของพวกอมของใน Minecraft นั่นก็คือเขาจะโดนฟ้าผ่าหรือไม่ก็ฝูง creeper สักฝูงหนึ่งระเบิดตุ้ม แล้วของก็จะหายไปเลยเดี๋ยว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 ไอ้นี่มันธนูคลื่นพลังจิตนี่หว่าที่มันจะยิงแล้วมัน เนี่ยใช่ไหม อืม อ่า อืมครับครับ หู เป็นไงล่ะคลื่นอ่ะ ว้า อืมโตแต่ตัวจริงๆนะ <laughs> โอ้ยอะไรวะเนี่ยดูดูดูไอ้คนที่ว่าดิเชื่อไปได้ยังไงวะแกแต่ตัวจริงๆสมองไม่ไปตาม <laughs> ควรใช้วิจารณญาณให้ดีฮะอย่าไปเชื่ออะไรสุ่มสี่สุ่มห้าไม่งั้นคุณจะโดนต่ออ่า เอามาตึกเก กดการนั่งกินส้มตำโจโจตอนเที่ยงคืน ส้มตำสุดแซ่บเสิร์ฟพร้อมความสยองสุดหลอน เสียงมันไม่ใช่แบบนี้หรอ ส้มตำโจโจมาอีกแล้วโจโจ อะไรนี่คุณไม่ได้สมัคร YouTube Premium <laughs> แล้วพี่ซันนี่เกี่ยวอะไรด้วยวะ อย่าว่านะพี่ ลาซาด้าสิบสิบ
ไอ้เหี้ยมึงตลกกับกูหรือเปล่า มึงตลกกับกูแล้ว มึงจะสนุกถึงไหน บ้าเปล่า มึง มึงใจร้ายกับ กูเปิดหน้านี่คาไว้ตั้งแต่กี่ชั่วโมง
เออ
ใจร้ายว่ะ กูไม่เปิดแล้ว
ก็ไม่เปิดแล้วงอนงอน YouTube <laughs> ใช่แบบเปิดไว้หลายชั่วโมงอ่ะเพื่อให้โฆษณามันไม่ขึ้นใช่ไหมหรือว่าให้โฆษณามันขึ้นไปแล้วก็ YouTube Premium ช่วยคุณได้ไม่งั้นคุณก็ต้องนั่งดูโฆษณาเสียเวลาชีวิตไปสิบวิเอาสิบวิมาคูณกับ สี่พัน โอ้เสียเวลาไปเยอะเลยนะเนี่ยเพราะฉะนั้น YouTube Premium ช่วยคุณได้ครับ